คาราบาวคัพอังกฤษวันนี้ทั้ง สาม คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาจัดแนวทางบอลคาราบาวคัพอังกฤษให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะผมว่าใครอยากได้เพิ่มเติมตัวไหนนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนไลฟ์สดช่วงเวลาหกโมงเย็นนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เรามาจัดให้นะผมก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่แข่งในคาราบาวคัพนะครับผมก็เริ่มที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางลินคอล์นซิตี้นั่นเองนะครับเชฟฟิลด์นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเปิดฤดูกาลมาใช้คำว่าย่ำแย่จริงนะผมโดยการที่แพ้กับคริสตัลพาเลซนะผมแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์และนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแต่ก็ถือว่าเป็นเกมรับที่ดูดีอย่างมากนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมก่อนจบฤดูกาลเกมในบ้านนะผมในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆโดยการที่ชนะมาหกนัดติดนะผมโดยการชนะเปสตันเวสต์บรอมวิชอัลเบียนบริสตอลนะผมแล้วก็คาร์ดิฟถือว่าดูโดดเด่นอย่างมากกับการกลินคอนนะผมที่หกนัดแพ้เพียงแค่นัดเดียวที่เหลือแบบว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะทั้งหมดนะครับผมโดยการที่ชนะสี่และเสมอไปหนึ่งโดดเด่นอย่างมากนะครับคู่นี้นะผมก็ยังไม่เคยเจอกันในบอลอย่างเป็นทางการนะผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการแต่ถ้ามองเรื่องสถิติที่เจอกันมาเนี่ยในบอลกระชับมิตรนะผมในปี สองพันเก้าเนี่ยเชฟฟิลด์กดไป สองศูนย์ และในปี สองพันยี่สิบสอง คือว่าในปีแล้วเนี่ยเป็นทางเชฟฟิลด์นะผมกดไปถึงหกประตูศูนย์เท่ากับว่าในเรื่อง head to head หรือในเรื่องฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเชฟฟิลด์เป็นทีมทีมหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องเกมที่เจอทีมที่ด้อยกว่าเนี่ยเขามักจะทำได้ดีเสมอนะครับผมแล้วก็มาเจอทีมอย่างทางลินคอล์นด้วยนะผมผมมองว่าเล่นในบ้านเชฟฟิลด์ก็ไม่น่ารอดนะผมถามว่าเชฟฟิลด์เปิดมาเยอะไหมขอเพียงแค่จบสองประตูทุกอย่างสดใสผมมองว่าเชฟฟิลด์ทำได้อยู่แล้วนัดนี้ให้มองไปที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับผมก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับกับเมืองทางเบิร์นลี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมสามนัดหลังสุดก็ชนะไปหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แพ้กับทางอาร์เซนอลนะผมแต่ชนะทางเชฟฟิลด์แล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูสองทั้งที่ว่าขึ้นนำก่อนด้วยสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องเกมในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะผมชนะไปสามแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งโดยรวมก็ไม่ได้แย่ครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องฝั่งของทางเบอร์ลี่แล้วก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะผมเขาแข่งมาสองนัดแล้วเพราะว่าเจอกับลูตันทาวน์เนี่ยเขาเลื่อนไปโดยการที่เขาแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าไปสามประตูหนึ่งเท่ากับว่าสองนัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาแพ้ทั้งสองนัดเลยแต่ถ้ามองในเรื่องเกมไปเยือนก่อนจบฤดูกาลในบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเก็บชัยชนะได้สามเสมอไปสองไม่แพ้ใครเลยนะครับผมก็ถือว่าทีมที่โดยรวมในฤดูกาลแล้วดีทั้งคู่แต่ณปัจจุบันนี้อาจไม่ค่อยเท่าไหร่และคู่นี้เจอกันมานะครับผมส่วนมากนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์มักจะไม่ค่อยชนะเบอร์ลี่เลยเบอร์ลี่เนี่ยผมแพ้ครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปในปีสองพันสิบสองเลยนะครับผมเท่ากับว่าในช่วงเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นทางเบอร์ลี่ไม่เคยแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เลยแล้ววันนี้นะผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็แอบเปิดมาเบาอย่างมากนะผมถามว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ก็พูดตามตรงว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ดีกว่าแต่ผมมองว่ามาตรฐานของเบอร์ลี่ที่มีเกมรับรอสวนเคาน์เตอร์เนี่ยมีความน่ากลัวอย่างมากนะผมและนอตติงแฮมเนี่ยเขาต้องไปโฟกัสในลีกอยู่แล้วนัดนี้ให้มองไปที่ทางเบอร์ลี่ได้เลยนะครับ และมาดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมเป็นทางสิงห์บลูเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนกันทางวิมเบิลดันนั่นเองนะครับเชลซีนะครับผมสามนัดหลังสุดนะผมก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะผมฟอร์มเรียงเลยก็คือแพ้ขุนคอนเวนแฮมของน้ำมอยนะนัดแรกก็เสมอกับลิเวอร์พูลแล้วก็เกมในบ้านนัดล่าสุดก็ชนะลูตันทาวไปถึงสามประตูศูนย์นะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มของทางวิมเบิลดันแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไปสามเสมอไปสามนะครับคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันมาครั้งล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไปในปีสองพันสิบสี่ก็เป็นเชลซีบุกไปเยือนชนะมาได้สามประตูสอง แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะผมเชลซีมีการ rotation แน่ๆนะผมมูลิกอาจจะได้ลงนะผมตัวที่ไม่ลงนัดที่แล้วนัดนี้อาจจะได้ลงในนัดนี้เพราะว่าในเรื่องการที่นักเตะหลายๆคนของทางเชลซีเนี่ยมีพบอาการบาดเจ็บบ่อยมากๆนะผมการที่ย้ายมาใหม่ก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็วันนี้นะผมมาเจอทีมที่บอลถ้วยที่ทีมที่มีความห่างชั้นกันมากๆเนี่ยผมมองว่าทางเชลซีเนี่ยอาจจะมีการ rotation เยอะมากๆนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วทางเชลซี rotation ผมยังมองว่าเรื่องเกมรุกอาจจะดูโดดเด่นกว่าทางวิมเบิลดันเยอะแต่แฮนดิแคปที่มันเปิดมาถือว่าเยอะเกินไปนะผมแต่ถ้าให้ลุ้นจริงๆผมมองว่าคู่นี้นะครับผมวิมเบิลดันก็อาจจะมีสวนหมัดน็อกมั่งให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับ เอาวันนี้ครับไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนนะผมรอได้เลยแล้วหกโมงเย็นเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ